พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ใน สัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องหนึ่งที่พอจะสรุปได้นะครับก็คือเรื่อง การเลือกตั้งในอินเดียอินเดียเป็นประเทศใหญ่นะครับเพราะว่าประชากรนับพันล้าน ฉะนั้นการเลือกตั้งของอินเดียใช้เวลายาวนานทีเดียวประมาณ9อาทิตย์ด้วยกันนะครับก็ สรุปได้โดยเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นรัฐสุดท้ายก็คือ ปาราณสีนะครับ ผมมีรายละเอียดนิดหน่อยที่เรียนท่านฟังในช่วงเช้า เลือกตั้งอินเดีย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นวันที่สิ้นสุดมาสุดท้าย แล้วก็ การนับคะแนนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยืนยันเป็นทางการนะครับแต่ว่า แนวโน้มของแต่ละรัฐที่มีการเลือกตั้งผ่านไปแล้วเนี่ย พรรคปราจะจันตะนะครับหรือ BJP ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคตอนนี้ก็ คือนายนรินทาโมดี ก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับส่วนพรรคคองเกรส ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลมาจนกระทั่งถึงก่อนที่มีการ สาวเสียงแล้วก็มีการ กำหนดว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆในระบบรัฐสภาเนี่ย ก็ถือว่าสภาเป็นใหญ่นะครับฉะนั้นคะแนนเสียง ของโมดีเนี่ย ก็ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปว่าประมาณเท่าไหร่แต่โดยปกติแล้วก็ต้อง275 276แต่ว่าก็ต้องรวมกับพรรคอื่นๆนะครับอินเดียในปัจจุบันนี้ก็ มีพรรคต่างรวมกันเป็นรัฐบาลผสม14พรรคด้วยกัน แต่ว่าของนายโมดีจะเป็นกี่พรรค ก็น่าจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้าเราคงทราบดีว่าจะมีพรรคอะไรเข้ามาร่วมได้บ้างนะครับ สำหรับตัวของพรรคคองเกรสผู้นำคนใหม่ซึ่ง ชูเพื่อที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือราหุลคานธี ท่านก็ยังเป็นเด็กนะฮะอายุ40ต้นๆ เปรียบเทียบกับโมดีซึ่ง65ขึ้นไปแล้วแล้วมีประสบการณ์ ในการเป็น เขาเรียกว่าเป็นรัฐมนตรีประจำรัฐนะฮะอันนี้เป็นความหมายของอินเดียเนี่ย ก็ พูดง่ายราหุลก็คือกระดูกก็ยังอ่อนอยู่ ปาราณสีเป็นเมืองใหญ่นะครับเป็นเมืองศาสนาซึ่งเป็นรัฐสุดท้าย ที่จะสรุปได้ถึงเรื่องการเลือกตั้งทั้งหมด แล้วก็เมืองปาราณสีมีข้อน่าสนใจนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีนักการเมืองที่ เขาใช้ ชื่อนะครับเรียกกันง่ายๆในภาษาไทยคือเป็นพรรคของคนธรรมดา แล้วท่านผู้นี้เนี่ยก็ต่อต้านเรื่องของคอร์รัปชัน อย่างจริงจังนะครับคือ เคจิริวาล ก็ดูเหมือนว่าคะแนนก็มาแรง ฉะนั้นคะแนนที่มาแรงนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มี พรรคเล็กพรรคน้อยอย่างที่ผมเรียนท่านฟังไป ก็จะมีการรวมตัวกันท้ายสุดก็เป็นรัฐบาลผสมนะครับ มีคนอินเดียพูดถึงนาย เคจิริวาลบอกว่า เขาสู้กับยักษ์ใหญ่ เขาก็ไปเปรียบเทียบ ในคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียนที่บอกว่าเหมือนกับเดวิดและโกไลอัธนะครับ เรื่องของเดวิดโกไลอัธนั้นเป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์ของคริสเตียน นะฮะเดวิดก็เป็นเด็กหนุ่มธรรมดา สู้กับยักษ์ใหญ่ก็โดยใช้ก้อนหินเนี่ยนะครับที่มีการเหวี่ยง โดย เป็นหนัง ยาวๆเหมือนกับเป็นสวิงนะฮะแล้วก็ ท้ายสุดเดวิดก็สวิงไอ้ลูกก้อนหินเนี่ยเข้าตาโกไลอัธ ที่อินเดียจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือพรรคเล็กแล้วก็พรรคธรรมดา ต่อต้านเรื่องคอร์รัปชันนั้นจะล้มยักษ์อย่างกรณีพรรค BJP ได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ คะแนน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในเมือง ปาราณสีนี่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยการเมืองอินเดียวันนี้ก็เลือกตั้ง สิ้นสุดลงไปแล้ว แล้วเลือกตั้งสิ้นสุดแล้วต่อไปจะเป็นอย่างไร ก็ต้องดูว่ามีรัฐบาล ที่มีการผสมผสานกับพรรคการเมืองต่างๆหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็มีสิ่งที่เป็นข้อสังเกตนะครับจะเรียนท่านฟังในช่วงเช้าก็คือว่า โดยปกติในระบบตะวันตก เขาก็มีความเชื่อนะครับมีการศึกษาวิจัยมีความเชื่อว่า ระบบสองพรรคการเมืองเนี่ย เป็นระบบที่ให้ความมั่นคงทางการเมือง หรือภาษาทางรัฐศาสตร์ก็ใช้คำว่า มีเสถียรภาพทางการเมือง แต่ว่า จริงๆแล้วเราก็จะเห็นประเทศ อย่างเช่นในออสเตรเลียอย่างนี้หรือว่าอังกฤษ แคนาดาหรือว่าสหรัฐอเมริกา ส่วนใหญ่เป็นพรรคการเมืองในกลุ่มประเทศที่ เราอาจจะเรียกว่าเป็นแองโกลแซกซันก็ได้ แต่ว่าในยุโรปนั้นเนี่ยก็แตกต่าง ในยุโรปดูเหมือนว่าจะมีอังกฤษประเทศเดียวนะครับที่มี ระบบสองพรรคการเมืองจริงๆตอนนี้มีรัฐบาลผสมอยู่แต่ไม่เห็นบทบาทของ นายนิกเกรกเลยซึ่งเป็น ผู้เป็นตัว ประสานให้กับ พรรคอนุรักษ์นิยมหรือ Conservative ก็เห็นแต่เดวิดแคมรอนนะครับที่ออกมาแล้วพูดจานิกเกรกอยู่ข้างหลัง แต่เป็นรัฐบาลที่ต้องดึงเอาพรรคเสรีนิยมเข้าไปผสมผสานด้วย ฝ่ายค้านแน่นอนก็คือพรรคแรงงานของอังกฤษ นอกนั้นในยุโรปนี่ก็เป็นระบบหลายพรรค เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็คือทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น อิตาลี หรือว่านอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศสอาจจะยกเว้นหน่อยนะครับเพราะว่า ระบบของฝรั่งเศสก็มีประธานาธิบดีอยู่ พูดถึงระบบรัฐสภา เราก็จะเห็นโดยเฉพาะยิ่งสแกนดิเนเวียเนี่ย ได้ลบล้างในเรื่องของ แนวความคิดที่ว่าระบบสองพรรคมั่นคง เพราะว่าในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียนั้นเป็นระบบหลายพรรค10 พรรคขึ้นไปผสมผสานกันแต่มีรัฐบาลที่เป็นแกนนำอยู่นะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย ก็มีความมั่นคงทางการเมืองอยู่ ฉะนั้นมันมีตัวแปรมากกว่าที่เราเข้าใจกันนะครับ วันนี้พูดเรื่องเลือกตั้งของอินเดีย ก็ยกมาเป็นอุทาหรณ์เพื่อเสริมจากแนวความคิดเท่านั้นแหละครับเพราะว่า จริงๆเรามีความเชื่อโดยเฉพาะบ้านเราเองก็ มีการร่างรัฐธรรมนูญมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปี 4050 ก็เพื่อจัดให้มีพรรคการเมืองน้อยพรรค มากเกินไปอย่างในอดีตที่ผ่านมา 40 กว่าพรรคเป็นรัฐบาลก็เกินไป แต่ขณะเดียวกันน้อยเกินไป มันก็จะนำไปสู่อย่างที่เป็นปัญหาของการเมืองไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จากเรื่องของอินเดียผมพาท่านฟังไปที่ยูเครนนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มี ข่าวไปทั่วโลกก็เรื่องการทำประชามติ เกี่ยวกับ ของยูเครน ว่าทางด้านตะวันออกเนี่ยอยากจะอยู่กับใครอย่างไร นะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าที่ไครเมีย ก็ทำประชามติมาแล้วปรากฏว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของ คนที่ไครเมียนั้นอยากอยู่กับรัสเซียนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่แปลกเพราะว่าชาติตะวันตกไม่เห็นด้วย กับการที่จะทำประชามติกันที่ยูเครนทาง ฟากของรัฐทางตะวันออก ปูตินเองก็ออกมาห้ามปรามบอกว่าอย่าให้มีการทำประชามติ แต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าปูตินห้ามไปเป็นปากว่าตาขยิบหรือเปล่าเพราะว่า ผมเชื่อผลประชามติเนี่ย ทางภาคตะวันออกเนี่ยก็ คงจะขออยู่กับรัสเซีย ฉะนั้นปูตินก็แสดงออกมาว่าการทำประชามติ นั้นเนี่ยขอให้ยืดออกไปก่อน อย่าเพิ่งทำ แต่เท่าที่ดูในข่าวทั้ง CNN และ BBC เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็เดินหน้าในการทำประชามติ หลายคนคิดว่าการทำประชามติในยูเครนเนี่ยจะส่งผลต่อความรุนแรงต่อไป ระหว่างทหารของยูเครนเองนะครับแล้วก็กองกำลังสนับสนุนที่รัสเซียสนับสนุนอยู่ซึ่งเป็นภาคประชาชนนั่นแหละสู้รบกับรัฐบาลอยู่ ขณะนี้เราก็จะได้เห็นนะครับ หลายท่านที่ติดตามข่าวทางรายการทีวีก็จะเห็น สภาพความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในยูเครน กลุ่มที่ต่อต้านยูเครนเนี่ย เดนิช พุชิลินเขาก็บอกว่า ฝ่ายที่ขอให้เลื่อนการทำประชามติเนี่ยให้ความสำคัญกับประชาชน ที่อยู่ทางภาคตะวันออกและทางใต้จริงๆภาคตะวันออกเกือบทั้งหมดรวมทั้งถึงด้านใต้ของยูเครนด้วยเนี่ย ค่อนข้างจะฝักใฝ่ไปในทางรัสเซียนะครับ จริงๆปูตินก็บอกว่าขณะนี้กองกำลังทหารก็ถอยมาจากยูเครนหมดแล้ว นะฮะก็ว่ากันไป ที่เราลองไปดูนะครับว่านอกเหนือจากยูเครน ที่ว่านี้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ปูตินก็เดินทางไปที่ไครเมียเพราะว่าเป็นวันครบรอบ เฉลิมฉลองชัยชนะที่ รัสเซียรบชนะเยอรมันกองทัพของนาซี นะฮะเป็นวันเหมือนอาจจะเรียกเป็นวันประกาศชัยชนะของเขาที่จัตุรัสแดง นะครับฉะนั้นกองกำลังรัสเซียที่อยู่บริเวณทะเลดำ ก็แสดงแสนยานุภาพมีการเดินสวนสนามกัน ซึ่งตรงนี้ทางฝั่งตะวันตกเขามีความรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยจะ พอใจเท่าไหร่ เพราะว่าทำบอยคอตก็แล้วทำอะไรก็แล้วคว่ำบาตรก็แล้ว ก็ ยังยืดเยื้อกันอยู่นะครับเราก็ไม่ทราบว่าจะจบกันอย่างไรเพราะวันที่25เดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมี การเลือกตั้ง ของยูเครน มันจะนำไปสู่ความยุติความขัดแย้งหรือไม่นะครับ ตัวอย่างของยูเครนก็ คงจะบ่งบอก ในเรื่องของ กลไกการเลือกตั้งต่อไป นะครับ ในนั้นก็พูดเรื่องยูเครนนะครับผมก็ มีบทความ เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตในยูเครนเนี่ย ที่มันส่งผลต่ออะไรบางอย่าง ในเรื่องของการพัฒนานะครับ ตอนนี้เราเห็นได้ว่ารัสเซียโดยวลาดิเมียร์ปูติน เขาก็พยายามจะสร้าง กลไกของกลุ่มประเทศที่เคย อยู่ภายใต้ อาณัติของรัสเซียมาก่อนโซเวียตมาก่อน คงจำกันได้นะครับหลังปี 1990 เนี่ย ประเทศต่างก็แตกออกไปเป็นอิสระถึง 15 ประเทศด้วยกัน รวมทั้งยูเครนนี่ด้วยนะครับยูเครนได้อิสรภาพ ในปี 1991 ก็คือหลังจากปี 1990 เพียง1 ปี นะฮะ บทความนี้เขียนโดย ฟรานเซสโก ซิซี่นะครับ ซึ่งเขาเป็นคอลัมนิสต์ของ Asia Times ก็ลองไปดูประเด็นของเขานะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับ เรื่องที่คุณซิซี่เขียนเนี่ย เขาบอกว่า ใครก็ตามที่ศึกษา ในเรื่องของ ทางยูเครนเนี่ยหรือรัสเซียก็ควร ดูจากข้อสังเกตว่าในช่วงนี้ปูตินเดินสาย นะฮะเขามองว่าปูตินเดินสายเช่นเดือนนี้จะเดินทางไปที่ประเทศจีน การเดินทางไปจีนครั้งนี้เนี่ย ปูตินไปทำไมอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับ ตามแผนเนี่ย บทความนี้ก็บอกว่าจีนเนี่ย ขณะนี้กำลังเติบโตในเรื่องเศรษฐกิจแม้ว่าปัจจุบันเนี่ย เศรษฐกิจของจีนจะซบเซาลงไปด้วยเนื่องด้วย ตลาดทั้งในยุโรปทั้งในสหรัฐเนี่ยนะครับจีนก็จะลงทุน มีเงินมากมายก็จะลงทุนในรัสเซียด้วย ตามตัวเลขนี่เขาบอกนับพันล้านเหรียญสหรัฐทีเดียว คือพูดง่ายเริ่มมีความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียมากขึ้น ก็เป็นข้อตกลงทางการค้าของสองประเทศเนี่ยนะครับ ที่จริงๆแล้วจีนกับรัสเซียมีข้อตกลงอันนี้มานับ20ปีมาแล้วนะฮะ ที่ว่า20กว่าปีเนี่ยตั้งแต่ช่วงสมัย นานแล้วนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ทั้งสองประเทศเนี่ย ลึกๆถึงแม้ว่าบางเรื่องจะขัดแย้งกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าอุดมการณ์หลักในอดีตเนี่ยก็เป็นสังคมนิยมรัสเซียก็เคยเป็นอดีตประเทศสังคมนิยมที่แข็งแกร่ง ทีเดียวนะครับจีนแน่นอนเป็นหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ย ข้อตกลงทางการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ย ทำมาเป็นสนธิสัญญาเซ็นมาตั้งแต่สมัยใน ประธานาธิบดีบอริส เยลซิน ของ รัสเซียแล้วก็เจียงเจ๋อหมินซึ่งเป็นผู้นำ ในอดีตเนี่ยนะครับ ฉะนั้นมาครั้งนี้มารื้อฟื้นข้อตกลงอันนี้หรือเปล่านะครับ ในอดีตก็มี เรื่องที่ จีนเองต้องการ ที่สำคัญแล้วก็ปัจจุบันจีนเองก็ต้องการในเรื่องของ พลังงานนะครับเพราะว่าเราก็เห็นได้ว่าการเติบโตทางด้าน เศรษฐกิจในระบบตลาดในส่วนของระบบตลาดของจีนเนี่ย เร็วมากนะครับ ฉะนั้นเรื่องของก๊าซธรรมชาติเรื่องของน้ำมันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการลดต้นทุนในการผลิต ทีนี้เมื่อเกิดปัญหายูเครนเนี่ย รัสเซียเองก็หวาดผวาเหมือนกันเพราะว่า สหรัฐอเมริกาก็ได้ชักชวนประเทศสำคัญในยุโรปรวมทั้งเยอรมันด้วย ว่าให้คว่ำบาตรรัสเซีย แล้วก็ลดปริมาณการซื้อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียซะ ซึ่งจริงๆแล้วเยอรมันเองเนี่ยก็ ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่ เพราะเยอรมันเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหญ่ ในยุโรปนะครับเป็นนั้นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งก็ว่าได้ฉะนั้นการมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนั้นเรื่องพลังงานเนี่ยสำคัญเพราะว่า เยอรมันเองก็เป็นประเทศอุตสาหกรรมที่พัฒนาอย่างรวดเร็วหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางเลือก ของรัสเซียถ้าเกิดขายก๊าซธรรมชาติลดลง ก็ต้องมุ่งหาตลาดฉะนั้นตลาดที่สำคัญ ก็น่าจะไปถึงจีนได้ ทีนี้ถ้าเราดูจากพื้นฐานทั่วไปเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าจีนอยู่ไกลนะครับแต่ในปัจจุบันมีการต่อท่อก๊าซธรรมชาติไป ไกลมากเลย ทีนี้โดยปกติจีนเองก็ได้ ทรัพยากร เรื่องของพลังงานเนี่ยมาจากตะวันออกกลางบ้าง ไม่ว่าจะเป็นลิเบีย แต่ปัจจุบันลิเบียก็มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งภายในของลิเบียเอง นอกจากนั้นก็มุ่งไปที่อิหร่านถ้าเราเห็นได้ว่าจีนเองเนี่ย กรณี ที่ผ่านมาประมาณปี2ปีที่แล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านจีนก็ปกป้องพอสมควร วันนี้ เรื่องของ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอิหร่านก็ถูก sanction โดย มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยฉะนั้นการขายน้ำมันของอิหร่านก็ลดปริมาณลง นะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ ตัววลาดิเมียร์ปูติน เดินทางไปพบกับสีจิ้นผิง เราก็พอจะมองเห็นว่าในฐานะประเทศผู้ผลิต รัสเซียก็ถือว่า เขาอาจจะสูญเสียลูกค้าไปนะครับถ้าเกิด การที่เรื่องของ ยูเครนเนี่ยดำเนินหน้าต่อไป แน่นอนอย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะครับ จากตัวเลขข้อมูลของนักวิเคราะห์ ทางด้านเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเขาบอกว่า จีนต้องการน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเนี่ยจากรัสเซีย ก็ประมาณ 30% ซึ่งก็เยอะอยู่นะครับ ปัจจุบันจีนก็นำเข้า <coughs> จากที่นู่นที่นี่แต่ว่า มันก็อย่างที่ผมเรียนท่านฟังเนี่ย ความกระท่อนกระแท่นของเรื่องการเมืองภายในของแต่ประเทศ ก็ส่งปัญหาที่ทำให้ จีนก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ ฉะนั้น การที่ จีนรัสเซียเดินหน้าพบกันเนี่ย มันก็เป็นประเด็นนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง ที่น่าสนใจในบทความนี้ก็คือเรื่องของยูโรเซียก็คือการเชื่อมต่อระหว่างยุโรปกับเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มหลายๆประเทศซึ่งเป็นประเทศบริวาร ของ โซเวียตเดิมนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ได้เป็นประเทศอิสระ คาซัคสถาน หรือว่าประเทศต่างๆที่ทุกวันนี้ก็ส่งฟุตบอลมา เตะให้เห็นอยู่ทั่วไปนะครับ รวมทั้งยูเครนด้วยเนี่ย รัสเซียก็พยายามจะรวบรวมยูเรเซียเนี่ยเข้าด้วยกัน ก็มีการอ้างอิงถึงอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนหนึ่งนะครับ หลายท่านคงจำได้ประธานาธิบดีนิกสัน ซึ่งช่วงนั้นช่วงของนิกสันก็คือช่วงของสงครามเวียดนามที่เกิดขึ้นเนี่ยนิกสันเคยพูดไว้บอกว่า ยูโรเซียเนี่ย มันเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็นิกสันเองก็เคยหนุนจีน ให้ขัดแย้งกับรัสเซียมาแล้วด้วยเรื่องยูเรเซียนี่แหละ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ วันนี้ รัสเซียแล้วก็จีนก็ใช้ยุทธศาสตร์ของยูโรเซียของนิกสันเนี่ย ฉะนั้นอันนี้บทความนี้ก็เหมือนกับจะเตือนสหรัฐให้ หันไปมองอีกด้านหนึ่งอย่ามอง ด้านเดียวโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของยูเครนอย่างเดียวนะครับ โอบามาเดินทางมาเอเชียซึ่งเพิ่งกลับไปเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์เนี่ย ก็ชูนโยบายเกี่ยวกับเรื่อง การที่จะสร้างดุลใหม่ หรือที่ฝรั่งใช้คำว่า the Pivot of Asia เนี่ย เป็นการจุดประเด็น ที่นำไปสู่ความขัดแย้งนะครับ อีกอันหนึ่งระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราต้องยอมรับว่า เป็นประเด็นที่จะต้องนำไป สู่ความคิด ในเรื่องของ ดุลยภาพ ของ มหาอำนาจต่างๆในโลกใบนี้นะครับ จริงๆก็มีข้อสังเกตหลายเรื่อง โดยเฉพาะการรวมของยูเรเซีย แน่นอนวันนี้รัสเซียมี ข้อต่อรองที่สูงสำหรับประเทศที่เกิดใหม่ ประเทศที่พัฒนาอุตสาหกรรมรวมทั้งยุโรปด้วยนะครับ ยุโรปเองก็เพิ่งจะ ฟื้นจากไข้ก็ยังไม่แน่ใจว่า ฟื้นดีแค่ไหนอย่างไร ฉะนั้นประเทศต่างๆนี่เรื่องการใช้พลังงาน ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยในการผลิตที่สำคัญ แน่นอนนะครับในระบบการค้าเสรีตลาดเสรี เรื่องของความเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการที่ต้องแข่งขัน และก็มีการพัฒนา ฉะนั้นเรื่องของยูเครนคงไม่ใช่แค่ ทางด้านการเมืองที่เราปรากฏให้เห็นนะครับ ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจก็มี มากมายหลายประการ เยอรมันเองก็กระอักกระอ่วนใจเพราะว่า สหรัฐอเมริกากับเยอรมันก็ใกล้ชิดกัน ประเทศเยอรมันก็เกรงใจสหรัฐอยู่แต่ว่าขณะเดียวกันก็อยากได้น้ำมัน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียนะครับ ถ้าฟังครับอีกเรื่องพาท่านฟังไปดู การเมืองในอินโดนีเซียนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ การเลือกตั้งของอินโดนีเซียก็ใช้เวลานาน พอสมควรทีเดียว แล้วก็จะมี ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภา นะครับ สภาแห่งชาติของอินโดนีเซีย แต่ว่าใน อีกประมาณเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของเขา วันนี้ก็ยังไม่ได้สรุป ที่แน่นอนนะครับ แต่ว่าวิโดโดซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นผู้ที่มาแรงก็ปรากฏว่ายังไม่สามารถจะได้เสียงข้างมากได้ ก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ฉะนั้นตัว percentage เนี่ย ก็เป็นตัวสำคัญพรรคโกขาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ดีแล้วก็รวมทั้ง พรรคของ ท่านประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะยุโทโยโนบัมบัง ก็ได้ประมาณ 10% ของประชากรทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกรณีของอินโดนีเซีย วันนี้เป็นเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชัน นะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เห็นได้ว่าอินโดนีเซียเดินกระบวนการในเรื่องการปฏิรูป ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเมืองอย่างเดียวนะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของสังคม ก็พยายามขันน็อตนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่ชัดเจนขึ้น ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันก็พยายามจะจัดการ ถึงแม้ว่าจะมีให้เห็นอยู่มากมาย ฉะนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราก็เห็นว่ามีการจับตัว สตรีท่านหนึ่ง ท่านนี้เป็นผู้ที่มีบทบาทมีอำนาจมากนะครับ ตามข่าวบอกว่าเป็น ผู้ว่าการรัฐผู้หญิงของ รัฐนี่ชื่อรัฐบันเต็งนะครับ ก็ถูก ตัดสินจากศาล ในเรื่องปัญหาคอร์รัปชัน แล้วเธอเองต้องติดคุกอยู่ถึง15 ปี ก็ไม่ทราบว่าจะมีการอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ ผู้ว่าการของรัฐบันเต็งเนี่ย ก็ชื่อคุณราตรี โชซิยะนะครับ ชื่อภาษาแขกๆก็คล้ายๆภาษาไทยของเราเหมือนกัน เธอถูกตัดสินจำคุก15 ปี โดยปีที่แล้วเนี่ยผู้พิพากษา ก็ ตัดสินจำคุกนายม็อกต้าไปด้วย ในข้อหาเดียวกัน พูดง่าย อินโดนีเซียขณะนี้ พยายามจะจัดการเรื่องคอร์รัปชันของ เจ้าที่ของรัฐ พวกนักการเมืองสำคัญสำคัญอยู่ นะฮะก็ปรากฏเป็นข่าวขึ้นมา ครอบครัวของคุณ โชซิยะเนี่ย ตามข่าวบอกเป็นผู้ที่มีอำนาจเยอะ มีอำนาจมีบารมีนะครับ <coughs> ที่สำคัญเขาบอกว่าร่ำรวยมหาศาล แล้วก็ครอบงำเมืองบันตัง ในหมู่เกาะชวาเนี่ย ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ในเกาะชวานะครับ คุณโชซิยะเนี่ยก็เคย ให้เงินสนับสนุน อาคิวม็อกตาที่ถูก ตัดสินจำคุกไปเนี่ยประมาณ 2,800,000 บาทเพื่อช่วยเหลือในการ สมัครเลือกตั้งในทางการเมืองนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยอินโดนีเซียก็เป็นประเด็นที่ สุดท้ายนะครับที่ผมจะฝากท่านฟังไว้ในช่วงนี้ แต่ว่ามีเรื่องของการเลือกตั้งต่อไปของอินโดนีเซียผมจะนำมาฝากท่านฟัง ท่านฟังครับรายการพบโลกในช่วงเช้านี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมชัยชนะอิงคะวัตขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก